วันนี้อยู่กับรายการทำเสือรีวิ
ทำเสือรีวิว
วนะครับเราจะเป็น อี พี แรกวันนี้
ครับผม
นะมาประเดิมกันเลยวันนี้มีอะไรมาครับกล่องสี
อ่า สีดำ
สีดำ
ดุนะฮะ
ดุ
ครับผม
<laughs>
evo โฟร์
ครับผม
เป็น Audio Interface รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับผม
ครับจากค่าย Audient นะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้ออกมาหนึ่งอ่าเป็นซีรีส์หนึ่งก็คืออ่า
ครับ อ่า ไอ ดี
ไอ ดี คือใครใช้คือ I
ครับ เพราะว่า ไอ ดี
ไอ ดี
ครับ
มี ไอ ดี โฟร์ นะครับ ไอ ดี สิบสี่
ครับผม
ไอ ดี ยี่สิบสอง ไอ ดี สี่สิบสี่ เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบสี่ นะครับอ่านะครับซึ่งก็ขายดิบขายดีกันไปนะครับ
อ่า ครับ
มาปีนี้นะครับเป็น evo โฟร์ นะครับผมนะรุ่นนี้มันใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวกันมาสักประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับผมประชาชนนี่ลุกฮือเลยนะครับประชาชนนี่ผมบอกเลยพอเปิดตัวที่เมืองไทยปุ๊บนะครับประชาชนนี่แห่ซื้อเลยนะครับผมนะทั้งกองยาวทั้งรถแห่นะครับตึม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 ซื้อ
ครับผม
sound card ซื้อ sound card ซื้อ sound card โอ้สุดยอดมากเลยนะครับไปดีๆก็ไปซื้อดีก็ไม่ได้ต้องแห่ไปนะครับผม
ครับผม
ไปแห่ซื้อมาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าปรับปรุงขึ้นมานะครับมีรุ่น
อ่า
evo โฟร์ เนี่ยมีสอง in สอง out นะครับนั่นก็คือยังไงครับสอง
ครับ
in สอง out เนี่ย
อ่า มีสัญญาณขาเข้าสอง Channel นะครับ
โอ้ครับผม
แล้วก็มีสัญญาณขาออกอีกสอง Channel
โอ้โหง่ายมากเหมาะสำหรับคนที่บันทึกเสียงที่ห้องที่ต้องการที่จะเริ่มต้นในการบันทึกเสียง
อ่า ใช่แล้วครับผม
น่าจะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับ
อ่า วันนี้เราก็จะมา อ่า แกะกล่องให้ดูเลย
ครับผมตัวนี้นะครับมีภาคของ ดี ไอ ด้วยนะครับผมนะเป็นกีตาร์นะครับ ดี ไอ นะครับมีภาคของปลีด้วยนะครับทำให้ได้เสียงที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มีภาคเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสำหรับเสียบไมค์นะครับสองเขาเรียกว่าสองช่องนะครับใช่ไหม
ครับสอง Channel
สอง Channel นะครับผมนะแล้วก็มีอ่าเป็น ที อาร์ เอส นะครับสองนะครับเอาไว้ต่อออกจากตู้มอนิเตอร์ตู้มอนิเตอร์ <laughs> อ่า ที เอส สองนะครับเอาไว้ต่อออกไปที่ตู้มอนิเตอร์แล้วก็
ครับผม
มีช่องหูฟังด้วยนะครับนะเป็นช่อง jack phone นะครับใส่หูฟังนะครับเขาบอกว่า Dynamic Range อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับแล้วก็
อืม
pre ไมค์อยู่ที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดี บี นะครับแล้วก็ gain range นะครับอยู่ที่ ห้ ห้าสิบแปด ดี บี นะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้ที่เป็น special ของมันเนี่ยพิเศษสุดเนี่ย
มันมันมันต่างจากคนอื่นยังไงฮะทำไมมันดีจังทำไมมันดีกว่าคนอื่นเขาอะ
ทำไมมันดีจัง คือตัวนี้เขาออกแบบมาคือมันจะมีปุ่ม Smart Gain นะครับ ปกตินี่เวลาเราจะตั้ง gain ไมค์หรือว่าอัดกีตาร์อะไรเราต้องตั้งเองใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
อันนี้คือกดปุ่มเดียวปุ๊บเราก็เล่นได้เลย
อ๋อมันตั้งตั้งให้เลย
มันจะตั้งให้ auto เลยครับผมนะสุดยอดมากๆครับพอกดปุ่มปุ๊บนะครับ
ครับผม
Smart Gain เข้าไปปุ๊บนะครับผม ไม่ดังครับ
ครับผมเพราะว่า
<laughs> ไม่เสียบ ยู เอส บี ไง
อ๋อครับผม
ต้องเสียบ ยู เอส บี ก่อนถึงจะดังนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
เปิด เปิดมาสิ่งที่เราได้คือนี่เลย
เปิดมา กล่อง
ฝา
<laughs> ฝา
ฝานี่ไม่เอาฝานี้เก็บไว้ก่อน
ไม่มีไม่เอาเก็บไว้ก่อน
แล้วเราก็
เขาเรียกว่าอะไรใบอะไรเนี่ยบัวชัว
อันนี้อะไรฮะ
น่าจะเป็นใบแนะนำเขาบอกว่าเขาจะแนะนำวิธีการต่อนะครับ
อ๋อ
Connect แล้วก็วิธีการ install driver นะครับ การติดตั้ง driver นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เขาบอกว่ามี Smart Gain Mode นะครับ มี Input สอง Input นะครับ มี Phantom Power นะครับ
ครับ
ไฟ Phantom สำหรับ Mic Condenser นะครับแล้วก็มี
ครับผม
Volume Knob นะครับ Monitor Mix แล้วก็ Output Volume นะครับนะ
อ่า ก็จะมีข้างกล่องก็เขียนว่า make recording easy ก็คืออ่าสามารถบันทึกเสียงได้
แปลว่าอะไรครับ โดยง่ายดาย
ง่ายดาย
อ๋อเพียงแค่เสียบเข้าไปแล้วก็
เล่นเลย
เล่นได้เลยนะครับมีของแถมไหมครับ
ครับผม
มีของแถมไหมครับ
ของแถมน่าจะเป็นเนี่ยครับตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่เคส iPhone นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาบอกว่ามีซอฟต์แวร์แถมมาด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ
ครับเห็นได้ยินข่าวว่ามี Cubase
Cubase อ่าเนี่ยผมกดเข้าไปดูในหน้าเว็บเลยนะครับ ตอนนี้มี
ครับผม
Cubase อ่า แอล อี นะครับ น่าจะเป็น
อ่า
สิบจุดห้า เนาะ
ใช่เป็นตัวปัจจุบันนะฮะ
เป็นตัวปัจจุบันนะครับ สิบจุดห้า นะครับ ตัวเล็กสุดนะครับ แล้วก็มี Cubasis หรือเปล่า <laughs> เป็น Cubase นะที่ใช้กับ iPad นะครับที่ใช้กับพวกสมาร์ทโฟนเนาะ
ครับผม
แถมมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของแถมอีกมากมายเลย มี Loopmasters นะครับ เป็น loop ไว้สำหรับใช้งานพวกสาย อี ดี เอ็ม อะไรพวกนี้เขาก็จะใช้กันนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคอ่าเรามาเปิดดูครับ มันมีอะไรบ้างครับ
พอเปิดมาก็จะเจอเลยฮะ
เจอ sound card
เจอใช่ครับใช่ ข้างในก็
<laughs> บรรจุภัณฑ์เขาสวยมาก
ก็ไม่มีอะไรฮะมี
ครับ
ยู เอส บี มาให้กัน
อ๋อ
เป็น Type C หรือเปล่าน่าจะใช่
น่าจะใช่ไทซีนะครับ
ใช่ฮะเป็น Type C
ครับผม น้ำหนักอ่ะนะผมขออนุญาตเปิดดูนะครับ อยู่ในถุงที่ห่อมาอย่างดีนะครับ ผมก็กลัวถุงเขาขาดมากเลย
ตอนแรกผมคิดว่าถุงกล้วยแขก
แหมทำไมครับ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยก็คิดว่าเฉย
โอเค ผมขอแกะอย่างประณีตแล้วกันนะครับ เผื่อเสียเขาไปขายต่อนะครับ เจอแล้วครับผม นี
โอ้พร่ำเพรื่อจริงๆเล่นพร่ำเพรื่อจริงๆ
่ <laughs> แกะออกมาแล้วครับผม นี่ครับ เป็นไงครับผม
โอ้โห
<laughs> มาแล้วครับ โอ้ หน้าตาดีเลย สวย
ครับผม
สวยไหม
สวยมากครับผม
นะครับ นี่นะครับผมนะ ดูนะครับ ดูรูปทรงมันนะครับผม
ถือว่าเป็นสกาวที่ดูดี
ดูดีมีชาติตระกูล
นะครับ ครับผมใช้แล้วรู้สึกดูเก่ง
โอ้แต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักกำลังดี พี่คอปจับดูเป็นไงบ้าง
โอ้
ไม่
ถือว่าโอเคครับถือว่าไม่หนักไม่เบา
ครับ ไว้สำหรับพกพาเนี่ยได้เลยสบายเลย
ไม่ไม่ได้เบาจนเกินไป
แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป
ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ปุ่มกับอีกหนึ่ง knob
ครับผม
ครับผมใช้งานก็คิดว่าง่ายนะผมผมคิดว่ามันน่าจะง่ายมาก
ครับ ผมดูจับดูก่อนมีกดลงลงไปได้เพราะว่า ไอ ดี โฟร์ รุ่นก่อนเนี่ยมันจะกดปุ๊บได้
อ่า
อันนี้ไม่ได้นะครับมันหมุนอย่างเดียวแล้วก็กดตัว
ก็จะมีมีปุ่มอะไรบ้างฮะ
อ่ะมาดูปุ่มนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็เขาเป็นเรียกว่า volume knob เนาะ
ครับ
เอาไว้เพิ่มลดเสียงควบคุม gain นะครับ
ครับผม
ได้นะครับควบคุม gain เวลาขาเข้านะครับอัดไมค์อัดกีตาร์ได้นะครับควบคุมความดังแล้วก็ควบคุมความดังของ volume ทั้งหมดของ sound card ได้
ครับ แต่ตัวนี้มันอยู่อยู่ใน knob เดียวกัน
knob เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม
อ่า
สี่สิบแปด โวลต์นะครับคือ Phantom Power นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็หนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเรียกใช้เนี่ยครับตัว
ครับผม Input หนึ่ง
Input หนึ่งนะครับสองก็เรียกใช้ Input สองนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้น่าจะเป็นผมดูแล้วน่าจะเป็นการผสมหรือเปล่า
ครับ
อ๋อผมรู้แล้วอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวให้ทำงานระหว่างอ่าเป็น Direct หรือว่าอ่า ดอ
มาครับผม
อ่า นะครับให้ให้เสียงเนี่ยออกมาจากไหน
อ่า
จาก sound card โดยตรงหรือเปล่าหรือว่าออกมาจากตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเพิ่มลดเสียง
ครับ
volume นะครับตัวนี้กดตัวนี้นะครับแล้วก็นี่สีเขียวสะดุดตามาก
ครับ
คือปุ่ม Smart Gain นะครับนี่ตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บก็เสียบเข้าแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องไปตั้ง gain อะไรก็ได้นะครับสำหรับคนที่หัดใช้เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกก็จะง่ายต่อการทำงานนะครับปุ่มด้านหน้ารูด้านหน้า
ครับ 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 มีอะไรมาให้บ้างฮะ
มี ดี ไอ ครับสำหรับกีตาร์หรือว่าสำหรับเบสนะครับหรือว่าสำหรับเครื่องดนตรีต่างๆนะครับตัวนี้ได้เลยก็เป็นรูหูฟังนะครับ
ครับผม ครับ อืม
วันนี้ต่อได้นะครับเป็น phone นะครับเขาเรียกว่าอะไรขนาดขนาดเท่าไหร่
ที ไอ เอส
ที อาร์ เอส นะครับสำหรับต่อหูฟังนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี Type C นี่ดีมากต้องตัวนี้นะครับล่าสุดมี
ครับ
Type C นะครับแล้วก็มีช่องต่อออกไปที่มอนิเตอร์นะครับเป็น ที อาร์ เอส นะครับสองรูนะครับซ้ายขวาแล้วก็มี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสำหรับไมโครโฟน
ครับ
สอง Channel นะครับ
เป็นเป็น combo combo jack
เป็น combo combo jack นะครับสามารถที่เสียบแจ็คกีตาร์ก็ได้ใช่ไหมดีมากเลยตัวนี้โอเคนะครับข้างหลังก็เป็น
ครับ
serial number แล้วกันนะครับปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปเสียงว่าเสียงเป็นไงอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ
อ่า ได้ได้
แล้วกันนะครับหรือว่าใครอยากเข้ามาฟังก็เข้ามาฟังเสียงได้ที่ถ้ำเสือนะครับสำหรับคนที่อยู่แถวๆใกล้ๆกับพวกเรา
ใช่ครับ
เข้ามาฟังเสียงกันได้น้ำเสียงเป็นไงนะครับถ้าตัวนี้เต็มสิบดูจากรูปร่างก่อนอ่ะยังไม่ต้องฟังเสียงพี่คอปให้เท่าไหร่
อืม ผมให้สิบเลย
ให้สิบเลยนะครับ
ครับเพราะสวยสวยมาก
เออสวยมากสวยมากจริงๆเพราะว่าถ้าเสียบพวก ยู เอส บี เข้าไปแล้วมันจะมีไฟน่าจะน่าจะหรูหรากว่านี้
ครับ
อ่าน่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับโอเคสนใจซื้อได้ที่ไหนครับถ้าอยากได้
ซื้อได้ที่เอ่อ
ร้านไหนครับ
กิมเล้งออดิโอครับผม
กิมลิงออดิโอนะครับนะอันนี้ก็คือไม่ใช่ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับกิมลิงไม่ได้สปอนเซอร์เราเราซื้อมาเราซื้อมาใช้นะครับผมนะถ้ากิมลิงออดิโอเห็นคลิปนี้ก็อยากเป็นสปอนเซอร์เราก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่ก๊อฟครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าลาไปก่อนแล้วกัน
ครับล่ำลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ